สวัสดีเจ้า อาจารย์ประเลิศเจ้า กำลังอู้กับแม่หมอแองจี้นะคะ ว่าเราจะมีคลิปพิเศษ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอาจารย์ประเลิศเป็นผู้ที่ดูแลเจดีย์สระหลวงทันใจ ซึ่งตั้งอยู่บ้านสันปลอยหมู่ 4 ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเจดีย์องค์นี้ไม่ได้สร้างใหม่นะคะ มันสร้างตั้งนาน แต่ว่ามันพังทลาย เหลือแต่อิฐ อาจารย์แม่นันทนาปกป้องที่สอนการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ มช. ค่ะ ผ้าป่าของไกด์ในการเรียกอะไร ถวายศาลาพระนะคะ ศาลาห้องพระนะคะ ตอนนั้นมีนายกพี่ป้องอะค่ะ หนึ่งห้องประมาณ 15,000 บาทนะครับ และอาจารย์แม่นันทนาปกป้อง ท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ท่านก็เดินทางไป และท่านก็เห็นโบราณหลายอย่าง โบราณวัตถุนะคะ แล้วท่านก็เดินไปเดินมา ท่านก็กล่าวว่าที่เนี่ยมีโบราณสำคัญมากๆ เพราะว่าท่านก็ถามคนเฒ่าคนแก่นู่นนั่น ครอบครัวของอาจารย์เลิศนะคะ เป็นคนที่มีสวนลำไย สวนข้าวโพด เข้าบนดอยใช่ไหมคะ เราก็จะเจออย่างก็ปูยาน่ะ กล้องสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ กับห้องกล้องยา แล้วก็ตระกูลของเราต่างๆ มีได้ของโบราณมากมาย เช่น พระสิงห์หนึ่งก็ได้นะคะ แต่เสียดายมากๆ เลย ท่านมีคนมาขอซื้อ 5,000 7,000 ตอนนั้นก็ถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานค่ะ เอาละค่ะ ที่นี่พอเราเชื่อการสันนิษฐานของหลายๆ คนนะคะว่ามันเป็นที่ตั้งกองทัพของพระเจ้ากาวิละนะคะ ที่ท่านรับพระบัญชาจากพระเจ้าตากสินค่ะ พ่อตากสินมหาราช แค่ 10 กว่าปีใช่ไหมคะ แล้วก็ 14 ปีนะคะ และต่อด้วยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ก็คือรัชกาลที่ 1 จักรีใช่ไหมคะ นั่นคือต้องขับไล่พม่าออกจากเมืองเชียงแสน พม่าหนีไปตั้งทัพเป็นทัพสุดท้าย เป็นที่สุดท้ายของล้านนาก็คือเมืองเชียงแสนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราถือว่าเจดีย์สระหลวงทันใจที่พระอาจารย์วรชัย วรชโย ท่านเดินทางมาสร้างนะคะ เราถือว่าเป็นที่เดินทัพ และนะฮะ อันนี้ถ้าไปเจอกับพระอาจารย์ ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์มากๆ ซึ่งเรารู้จักกันมาก่อนนะ ท่านก็ขอตัวพบ ท่านได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ตอนนั้นท่านจะต้องเอาไปบริจาคที่ป่าแดดวัด ซึ่งป่าแดดห่างเราประมาณสัก 12 กิโลนะฮะ แต่ท่านก็บอกลูกศิษย์นะฮะ ท่านเดินมาทางสามแยกเชียงเคียน ตำบลเชียงเคียนนะคะ จากเชียงราย เชียงรายแล้วก็มาสามแยก สามแยกเชียงเคียน ป่าแดด พะเยานะฮะ พอถึงที่สามแยกวัดถ้ำผาจรุยนะ ซึ่งแต่ก่อนเป็นพระภิกษุธรรมยุตที่ดีมากๆ เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อก้อนแม่หมูของอาจารย์ตระกูลเราอะนะคะ ท่านเป็นทหารแล้วท่านก็เป็น ได้รับพระราชทาน ซึ่งเก่งมากๆ เป็นวัดธรรมยุตที่เก่งที่สุดของ น่าจะเป็นของป่าแดดนะคะ แล้วก็จากสามแยก พอพระอาจารย์จะผ่านที่นั่น ท่านก็บอกลูกศิษย์อะ หยุด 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 หยุดก่อน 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 เดี๋ยวต้องเลี้ยวขวาไปก่อน ทุกคนก็งงๆ ว่า พระอาจารย์จะไปที่ไหน ท่านก็บอกว่า มีโบราณสถานที่หนึ่ง ใช่ไหมตรงนั้นน่ะ หลานสาวใภ้บอก ใช่ มีตรงนั้นจริงๆ แต่หนูไม่เคยไปเลย เพราะว่าปีหนึ่งเขาจะบวงสรวงแค่ครั้งเดียว เช่น แห่ช้างแห่ม้าเนี่ย หรือไม่ก็คือเขาเรียกดำหัว ขอฟ้าขอฝนประมาณนี้ค่ะ ท่านบอกงั้นเลี้ยวไปเลย เลี้ยว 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 ก็เลี้ยวขวา จากนั้นประมาณสัก 2 กิโล 2 กิโล ซึ่งเป็นบ้านเฮาว่าม่อนเนาะ ม่อนคือเชิงเขาอะฮะ เนินเขาอะฮะ ซึ่งมันป่าลำไยทั้งหมดก็ โอ้ เป็นพันๆ เป็นพันไร่อะนะคะ แล้วมีคลองชลประทานขวางอยู่นะคะ และท่านบอกลูกศิษย์ ถามลูกศิษย์ว่า ตอนที่ท่านนิมิตก่อนจะมาเนี่ย จากอุดร มีพระวิญญาณ ก็คือแสดงว่าเป็นผีระดับเจ้าใช่ไหมฮะ บอกว่าถ้าไปอะต้องหาคนนี้ให้ได้ มิฉะนั้นท่านจะไม่รู้เรื่องอะไร หนึ่งนะคะ สอง ถ้าท่านไม่ไปที่นี่ ท่านสร้างเจดีย์ที่วัดใหญ่นะ วัดดงป่ายางใหญ่ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดร ซึ่งเป็นของท่าน ท่านสร้างมา 6-7 ปี 8 ปี เสร็จแล้วสวยมาก ใหญ่มาก แต่บวงสรวงไม่ได้ เวลาจะบวงสรวงมันต้องมีอุปสรรคอะไรไม่รู้ ท่านก็เอ๊ะ งงมากๆ ทำไมต้องบวงสรวงไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าเจ้าชายเจ้าหญิงที่นิมนต์ท่านก็กล่าวว่า ถ้าท่านไม่สร้างเจดีย์องค์ที่สอง เพราะองค์ใหญ่คือของวัดของท่านใช่ไหมที่อุดร แต่ท่านต้องสร้างองค์ที่สองที่เรานิมนต์ท่านเนี่ย ให้ใช้ว่าเจดีย์ทันใจ แล้วต่อไปท่านจะทำอะไรมันจะสำเร็จไวที่สุดเพราะทันใจ ท่านก็บอก เออ ไปดูหน่อยสิ ทำไมวิญญาณว่าแบบนี้ ก็เลยไปดู แต่ต้องหาคนแบบเนี้ย ต้องหาคนที่วิญญาณบอก และพระอาจารย์บอกว่าที่วิญญาณบอกคือผู้ชายก็ไม่ใช่ ผู้หญิงก็ไม่ใช่ <laughs> เธองงไหม แล้วหลานสาว มี แต่น้าเป็นน้านะ น้าเรียน มช. แล้วเขาทำงานเป็นไกด์อยู่ที่เชียงใหม่ เขาจะมาหรือเปล่าช่วงนี้ หมายถึงว่าปี 60 นะ ก็โควิดเริ่มจะเข้ามาใช่โควิดอ่ะ หลานสาวเลยโทรหาที่ครอบครัวว่า น้าบุญเลิศอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ไหน ทุกคนบอก เอ้า ก็มาอยู่บ้านเนี่ย มาบ้านตั้ง 3-4-5 วันละ เอ้า ทำไมเหรอ พระอาจารย์ได้นิมิตถึงอยากจะเจอเงี้ย อ้าวเหรอ เงี้ย ก็เลยนัดกันว่า เอาละ งั้นก็เตรียมภัตตาหารไว้จะถวายท่าน เพราะท่านฉันมื้อเดียว ท่านเป็นธรรมยุตนะ ก็ไปกันสี่ห้าคน ท่านก็เลยพอเจอปั๊บเราก็กราบท่าน ท่านก็บอก เอ้า นี่เหรอ บอกเป็นอาจารย์ เรียนจาก มช. เป็นไกด์นี่นี่นี่นะ ผู้หญิงก็ไม่ใช่ ผู้ชายก็ไม่ใช่ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ เราก็หัวเราะ ก็นั่ง นั่งท่านก็บอก งั้น เอาโยมนั่งก่อน นั่งสัก 20 นาที และโยมเห็นอะไรมั่ง โยมเห็นอะไรมั่ง หรือนั่งแล้วนะ ดวงพระวิญญาณมาบอกอะไร หรือว่าเกี่ยวกับสถานที่ตรงเนี้ย อย่าเพิ่งออกสมาธินะ เมื่ออาตมาถามต้องตอบตามสมาธิ อย่าลืมตา ประมาณ 20 นาที ท่านก็ถามว่าที่นี่เป็นสถานที่อะไร และองค์พระวิญญาณคือใคร เราสร้างปฏิบัติธรรมสระหลวงเจริญญาณเป็นสาขาที่ 1 ของวัดสันปูเลย อันนั้นเขาเป็นมหานิกาย แต่ที่นี่เป็นแบบธรรมยุตนะคะ ใครจะเป็นธรรมยุตก็มาที่นี่ เมื่อปี 2538 นะคะ แต่เวลาอาจารย์ป้าจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายเมื่อไหร่ มันห่างแค่กิโลครึ่งนะ จากบ้านค่ะ ป้าก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ เอารถพ่วงใส่น้ำไปถวายช้าง ถวายพระพุทธรูปนู่นนี่ ก็สวดมนต์ไหว้พระ บางทีก็ไปคนเดียวกับหมาตัวหนึ่งนะคะ พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์วรชัย ท่านมาจากวัดดงป่ายางใหญ่ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งไม่รู้จักป้าเลย รู้จักป้าเลย และก็นั่นไง ท่านนั่งนิมิตไง ท่านบอกว่า ทำไมอ่ะ ท่านสร้าง ท่านมีบารมีสูงสุด เอางี้ ดังแค่ไหน หรือท่านเก่งแค่ไหน ท่านบวชธรรมยุต ครอบครัวท่านอยู่ที่นครศรีธรรมราช รวยไหม รวยมาก เพราะว่ามีบริษัทที่ซื้อเรือนะ เรืออะไรดังๆ อ่ะ เฟอร์รี่ใช่ไหม โอเค มีครอบครัวมีเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากตราดอ่ะ จังหวัดตราด แล้วก็มีโรงแรม มีโรงแรม ซึ่งท่านเคยได้ยินชื่อว่า เอ้า คนนี้เหรอ ได้ยินเขาว่าเลย อาจารย์ประเลิศ จำเริญน่ะ พอท่านเบื่อเงิน ท่านมีพี่สาวสองสามคนนะ ตอนนี้พ่อน่าจะ พ่อของท่านน่าจะ 89 หรือ 90 ยังอยู่นะ ท่านก็เลยหนีเข้าป่าค่ะ หนีเข้าป่า บำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธรรม ยังไม่บวชเป็นพระนะคะ กลายเป็นพระฤาษีค่ะ เป็นพระฤาษีจนไม่มีใครรู้จักท่านเลย และพ่อกับแม่บอกว่า อาจารย์น่ะคงสิ้นชีวิต เพราะว่าเดินทางไปทางตะวันออกชายฝั่งทะเลจนถึงเขมรลาวเงี้ย ท่านคิดว่าคงโดนคอมมิวนิสต์หรือว่าเขมรฆ่าประมาณเนี้ยค่ะ ปรากฏว่าท่านก็วนเวียนแถวจันทบุรี พอท่านเป็นฤาษีประมาณ 20 ปีนะ โอ้ ท่านเอารูปให้ป้าดูนะ ป้า วู้ย เป็นนุ่งหนังเสือใช่ไหม ลายเรือเสือ แล้วก็ผมยาว เป็นฤาษีไง ปรากฏว่าท่านไปเจอกับ น่าจะชื่อพระอาจารย์พวันรัตน์อีกหา เป็นสายลูกของปู่หลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่มั่น แล้วก็ไปชี้พระอาจารย์ว่า พอแล้ว พระฤาษี พอแล้ว เป็นพระฤาษีก็ได้ญาณ แต่ไม่ถึงนิพพาน บวชซะ เปลี่ยนใหม่ซะ เงี้ย พระอาจารย์ก็บอก เฮ้ย ใครมาทักฉัน ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยติดตามพระอาจารย์พวันรัตน์เนี่ย ก็เลยไปกราบท่านที่จันทบุรี ท่านมรณภาพแล้วค่ะ ใช่ พระอาจารย์เล่าให้ฟังนะ ท่านมรณภาพแล้ว แล้วท่านเลยไปกราบขอบวชกับพระอาจารย์ ท่านก็เลยบวช และก็บวช พอบวชไปหาแม่ แม่ก็ถวายผ้าไตร และแม่บอกว่า ลูก ถ้าแม่ตายแล้ว ลูกอย่าสึกนะ ท่านก็เลยไม่สึก เพราะรับคำของแม่ ท่านรู้แล้วว่าบวชแล้ว โอ้โห ท่านต้องสร้างและค้ำจูพระศาสนาค่ะ อย่างนี้ค่ะ ท่านก็เลยไม่เอาตังเงินสักบาท ธุรกิจท่านมีเงินเป็นหลายสิบล้านร้อยล้านมั้ง ท่านไม่เอาสักอย่าง พอเจออาจารย์ป้าใช่ไหม เมื่อท่านนั่งนิมิต ท่านนั่งนิมิตว่าต้องเจอผู้ชายไม่ใช่ ผู้หญิงไม่ใช่ ต้องไปเจอคนนี้ และต้องไปเนี่ย ไปที่สระหลวง มันเป็นโบราณสถาน เป็นโบราณสถานที่เจ็ดกองทัพพักทัพ และมันต้องร่วมกับลำปาง เชียงใหม่ ใช่ไหม ลำพูน แล้วก็กองทัพของธนบุรี มาถึงจะเป็นสมัยพระเจ้าตาก และจักรีก็คือรัชกาลที่ 1 ใช่ไหมคะ รวมตัวกัน น่าจะการตั้งกองทัพไม่ใช่ที่นั่นที่เดียวนะครับ ต้องกระจายกันหลายที่ใช่ไหม แต่ที่ตรงเนี้ยพระอาจารย์ก็บอกว่าที่นี่แหละ เป็นที่ตั้งกองทัพอย่างน้อยคือเจ็ดกองทัพของพระเจ้ากาวิละ ถ้าท่านอยากรู้เรื่องละเอียดมากกว่านี้นะคะ ถ้าว่างอาจารย์ป้าขอเชิญนะคะ อาจารย์ป้าขอเชิญค่ะ ไปหาอาจารย์ป้าที่บ้านสันปูเลยหมู่ 4 ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง บ้านป้านี่หมู่ 4 นะคะ หมู่ 4 ใกล้วัดบ้านสันปูเลย เลขที่ 37 38 หรือเบอร์ของอาจารย์ป้านะคะ 065 054 4635 อีกเบอร์ก็คือ 081 250 2620 นะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ สวัสดีเจ้า